ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนั่นเองนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงผู้เล่นคนคนหนึ่งครับของทางด้าน Atlanta Hawks ซึ่งเป็นเรียกว่าเติบโตขึ้นมาพร้อมกับ Trae Young แล้วในซีรีส์ที่แล้วเนี่ยก็เห็นได้ชัดมากว่าเขาคือส่วนสำคัญของทางด้าน Atlanta Hawks ครับ ที่สามารถทำให้ซีรีส์นี้ ทางด้านของ Atlanta Hawks สามารถชนะไปได้ เขาไม่ใช่ใครครับ คนคนนั้นคือทางด้าน Kevin Huerter นั่นเองฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจเสื้อ Kobe Bryant เนี่ย ก็เลื่อนลงไปใต้ด้านล่างเลยฮะ ใต้ description มีลิงก์อยู่นะครับ ลิงก์ไปยัง Facebook แล้วก็สามารถ inbox เข้ามาเลย เพราะฉะนั้นอย่ามัวเสียเวลากันเลยดีกว่านะครับ ไปรับฟังเรื่องราวของทางด้าน Kevin Huerter กันดีกว่าทางด้าน Kevin Huerter เนี่ยนะครับได้เริ่มต้นเติบโตการใช้ชีวิตเนี่ยอยู่ที่นิวยอร์กนะครับแถวคลิฟตันพาร์คซึ่งถ้าถามว่าอยู่ในใจกลางเมืองเลยหรือเปล่าเนี่ยก็สามารถตอบได้ครับว่าไม่ใช่ มันออกจะอยู่ทางชานเมืองซะมากกว่า เพราะฉะนั้นแสงสปอตไลท์ต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยส่องมาครับ เวลาที่แกเล่นบาสเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครที่จะสนใจมากนัก แต่ว่าจุดเปลี่ยนของตัวแกจริงๆเนี่ยมันเริ่มตอนที่อายุ สิบเจ็ด ฮะที่แกเนี่ยได้เข้า อี วาย บี แอล Circuit นะฮะ ถ้าถามว่า อี วาย บี แอล Circuit เนี่ยมันคืออะไรฮะ มันคือทางด้าน Youth Basketball League ของทางด้าน Nike นั่นเองเนาะ แล้วในตอนนั้นเนี่ยแกก็เริ่มเฉิดฉายครับ เพราะว่าแกเล่นเป็นตำแหน่งการ์ดอย่างที่ทุกวันนี้เราเห็นกันเนี่ยแหละครับ แต่ว่าแกเนี่ยมีไซส์ที่สูง แล้วก็ตัวใหญ่พอสมควรนะ มีการ handle บอลที่ดี มี skill ต่างๆ ที่จะเป็น playmaker ได้ด้วยซ้ำ รวมถึงอีกอย่างที่เป็นจุดเด่นของแก แล้วก็เป็นจุดขายเลยด้วยซ้ำครับ นั่นคือการยิงลูก jump shot นั่นเอง ซึ่งพอทางด้าน อี วาย บี แอล Circuit จบลงเนี่ยครับ ความเนื้อหอมก็เริ่มมาเยือนฮะ โปรแกรมต่างๆ หรือว่าแบบว่าพวก training camp พวกรายการต่างๆ เนี่ย ก็เริ่มที่จะมาติดต่อทางด้านของ Kevin Huerter ฮะ เพื่อที่จะไปเล่นใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นเนี่ย สุดท้ายพอจบ High School ครับ เขาก็ได้เลือกทาง University of Maryland ฮะ ในการที่จะเล่นในช่วง college นั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่ทางด้าน Huerter นะฮะ เล่นใน Maryland เนี่ยได้ สอง ปีนะฮะ เขาใช้ชีวิตอยู่ใน college สอง ปี เขาก็ตัดสินใจว่า อ่ะ โอเค งั้นผมขอเข้า draft เลยกัน แล้วในตอนแรกนะฮะ เขาไม่คิดด้วยซ้ำครับว่าเขาจะถูก draft เขาได้บอกว่า I honestly just came out to play pick up at the combine นะฮะ หรือว่าที่แปลง่ายๆก็คือเขามา combine draft เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าหรือว่าวัดความสามารถตัวเองครับว่า เฮ้ย ไอการที่เราเจอกับคนอื่นเนี่ยเราคิดว่าเราจะเข้า draft ใช่ไหมแต่ว่ามันคือการวัดมาตรฐานตัวเองครับว่าเขาเนี่ยดีพอหรือเปล่า หรือว่าเขาเนี่ยจะสู้คนอื่นที่มาเข้า draft เหมือนกันไหวหรือเปล่านั่นเองนะครับ ซึ่งใช่ครับเขามาเพื่อที่จะทดสอบตัวเอง แต่ทว่าหลังจากที่มีการ draft combine เสร็จหรือว่าได้ลงเล่นได้แบบฝึกซ้อมได้วัดสมรรถภาพร่างกายต่างๆเนี่ยมีแมวมองหลายคนครับ สนใจทางด้าน Huerter เป็นอย่างมากนะ ทางด้าน feedback เนี่ยจาก scout ต่างๆ โอ้โห เป็นเรียกได้ว่า positive มากๆครับ แล้วก็มีหลายทีมที่คิดว่าอยากจะเอาเด็กคนนี้แหละครับ เข้ามาอยู่ในทีมฮะ ซึ่งทางด้านของ Kevin Huerter เองเนี่ยก็ก็ยังบอกเลยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็คิดว่า เอ้ย เดี๋ยวผมก็คงจะได้กลับไปเล่นทางด้าน college แหละ แล้วก็ค่อยมาหลังจากนี้ใหม่แล้วกันเมื่อเรียนจบทางด้าน University แล้วครับ แต่ว่าสิ่งที่แกคิดนะครับเป็นเรื่องผิดฮะ เพราะถ้าว่าทางด้าน Kevin Huerter เนี่ยได้ถูก select หรือว่าถูกเลือกนะฮะ เป็น draft อันดับที่ สิบเก้า นะเรียกได้ว่าอยู่ใน first draft ด้วยนะฮะ first round draft ด้วย เพราะฉะนั้นเฮ้ยการที่แกได้เข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นกำไรแล้ว แต่ทว่าฮะสิ่งที่มันเป็นกำไรมากกว่านั้นคือแกได้อยู่ใน starting lineup ของ Hawks ด้วยเช่นกันครับ อาจจะเป็นบางเกมหรือว่าบางเกมอาจจะเป็นตัวสำรองฮะ แต่ว่าในซีซั่นแรกเนี่ยก็เรียกได้ว่าแกเป็นตัวหลักของ Hawks เลยทีเดียว เพราะว่าเข้ากับ speed ความเร็วของเกมถูกไหมมี run and gun system แล้วก็เล่นคู่กับทางด้าน Trae Young อีกด้วย รวมถึงนะฮะ การยิง สาม แต้มที่เรียกได้ว่าเกือบแตะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในซีซั่นแรกเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่ทางด้าน Kevin Huerter นะฮะ ได้เข้ามาเล่นในลีกแล้วเนี่ย ความคิดเขาเรียกได้ว่า เฮ้ย มีจิตใจที่มี passion นะฮะ นอกจากมี passion แล้วเนี่ย ยังมีความกล้าแล้วก็ความอยากจะพิสูจน์ตัวเองเช่นกันครับ เพราะว่าทางด้าน Huerter บอกนะครับว่า โอ้โห เวลาที่ผมเนี่ยได้เข้าไปเล่นในสนามแล้วเนี่ย ผมต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองครับ แล้วการที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ดีที่สุดไม่ใช่คำพูดฮะ แต่ว่าต้องพิสูจน์ตัวเองโดยการพัฒนาตัวเองฮะ พัฒนาตัวเองเสร็จปุ๊บ ก็ลงไปเล่น ลงไปเล่นแล้วก็ทำให้คะแนนของตัวเองเนี่ยเพิ่มขึ้น ทำให้ stat ของตัวเองเพิ่มขึ้น ทำให้ทุกอย่างของตัวเองในเกมเนี่ยดีขึ้นให้ได้เรื่อยๆฮะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณเล่นเกมนั้นได้ดี หรือว่าในอาชีพคุณเล่นเกมได้ดีต่อเนื่องเนี่ย คนเขาจะ respect อยู่เองครับ ไม่ต้องพูดอะไรให้มาก เอาง่ายๆนั่นก็คือการทำเนี่ยแหละฮะ แทนคำพูดของทางด้าน Kevin Huerter อย่างเห็นได้ชัดแจ่มแจ้งเลย แล้วอีกอย่างที่มันน่าจะเป็นผลบวกต่อทางด้าน Kevin Huerter นะฮะ คือการได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนั่นเอง เพราะว่าทางด้าน Atlanta Hawks เนี่ยอยู่ในช่วงที่ทำทีมขึ้นมาใช่ไหมตอนที่เพิ่ง draft ทางด้าน Huerter draft ทางด้านยังมาฮะ รวมถึงหลังจากนั้นเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่า ทางทีมเนี่ยเต็มไปด้วย young core ที่มีประสิทธิภาพทั้งนั้น เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังนะหนึ่งคือทางด้าน Kevin Huerter ใช่ไหมทางด้าน trae Young ทางด้านจอห์นคอลลินส์ทางด้านดีอันเดฮันเตอร์และแคมเรดดิชฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเหล่านี้นะฮะกำลังจะพา Hawks ขึ้นไปอยู่จุดที่มันอยู่สูงกว่าเดิมฮะสร้าง young core พวกนี้ให้มีประสบการณ์มากขึ้น จนทุกคนเนี้ยเห็นแล้วฮะว่าตอนนี้ครับทางด้าน Hawks ได้มีการจัดการระเบียบทีมจัดการตัวผู้เล่นของทีม จนตอนนี้สามารถเข้า Eastern Conference Final ไปได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าทั้งบอร์ดบริหารของ Hawks และตัวทางด้าน Kevin Huerter เองเนี่ยก็ต้องรับความดีความชอบไปเต็มๆฮะรวมถึงทางด้าน Kevin Huerter เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับเขาเป็นคนที่มีทัศนคติดีมาก เขาบอกว่าเมื่อไหร่นะที่คุณได้ลงเล่นคุณต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเมื่อคุณเล่นระดับ High School ความสามารถของคุณก็ต้องอยู่ในระดับ High School ฮะหรือสูงกว่านั้นไปเรื่อยๆเล่นใน เอ เอ ยู ก็ต้องมากกว่านั้น เล่นใน College ก็ต้องมากกว่านั้น รวมถึงถ้าคุณได้เล่นใน NBA แล้วนะครับ คุณก็ต้องเก่งให้มากขึ้นไปกว่านั้นเช่นกันฮะ ซึ่งผมก็ยังไม่จบเรื่องราวของทางด้าน Kevin Huerter เพียงเท่านี้นะฮะ เพราะว่าผมก็ยังมีเกร็ดเล็กๆ น้อยๆนะฮะมันนำเสนอให้ทุกคนได้ฟังนั่นก็คือการแลกเสื้อกับดเวนเวดฮะ ย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งในปี สองพันสิบเก้า ครับ ในขณะที่ทางด้าน Huerter เนี่ยยังเป็น rookie อยู่เลยนะ แล้วในตอนนั้นเนี่ยทางด้าน Heat ครับ สามารถชนะ Atlanta Hawks ไปได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม นั่นเอง ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเป็นฤดูกาลสุดท้ายของทางด้านดีเวดแล้วด้วย แล้วก็ในทุกๆเกมเนี่ยแกก็จะแลกเสื้อนะกับคนที่แกคิดว่าเฮ้ยผมชอบคนนี้ว่ะแบบแลกเป็น honor หรือว่าแลกเป็นเกียรติอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งในเกมนั้นทางด้าน Kevin Huerter ฮะได้รับการแลกเสื้อจากเดเวนเวดซึ่งเขาเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ว่าตั้งแต่ผมยังเด็กเนี่ยครับทางด้านพี่ชายแล้วก็ทางด้านผมเนี่ยมักจะใส่รองเท้าของดีเวดในการเล่น รวมถึงการดูเขาเล่นตลอดเวลาแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นคนแรก ๆ เลยครับ เขานี่คือทางด้านเดเวนเวดนะ ก็คือทางด้านของ Kevin Huerter เนี่ยบอกว่าเขาได้ study การเล่นของเวดหรือว่าชื่นชอบการเล่นของเวดเป็นคนแรก ๆ เลยฮะของใน NBA ซึ่งทางด้านของเดเวนเวดเนี่ยก็ได้บอกออกมานะว่าเขาเขาชอบในตัวของด้าน Kevin Huerter เหมือนกันฮะ แต่เขาบอกอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเบอร์ สาม กับเบอร์ สาม ก็ต้องรักกันเมื่อวานนะฮะ เออ มันเป็นเรื่องที่น่าตลกดีเนาะ แต่ว่าเขาก็ได้บอกข้อความถึงด้าน Kevin Huerter เหมือนกันนะว่าเฮ้ยผมชอบเกมการเล่นของเขานะ การอยู่ในสนามของเขา ผมคิดว่าเขาเนี่ยมี potential มากกว่านี้ และในอนาคตครับ ทางด้าน Kevin Huerter เนี่ยจะกลายเป็นคนที่เล่นได้ดีกว่านี้ ทำลายเพดานการเล่นของตัวเองได้มากขึ้นไปอีก และแน่นอนครับว่า Kevin Huerter จะเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆคนหนึ่งเช่นกันนะฮะ และเกร็ดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นเกียรติมากๆสำหรับทางด้าน Kevin Huerter ซึ่งถ้าเอาจริงๆมันไม่ได้ยิ่งใหญ่มากฮะแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะช่วยเป็นแรงผลักดันให้ Huerter เนี่ยอยากเล่นดีมากขึ้นกว่านี้ครับ เพราะอย่างแน่นอนว่า เฮ้ยเจอร์รี่เวสเป็นโลโก้ของ NBA ถูกไหมแต่ทว่าทางด้าน Kevin Huerter นะฮะก็เป็นโลโก้ของทางด้าน high school ของเขาเช่นกัน ในตอนที่เขาเรียน high school อยู่เนี่ยเขาอยู่ใน high school ที่ชื่อว่าเชน Shenandoah Central High School ครับ และทางด้านโรงเรียนเนี่ยนะก็ได้ให้เกียรติครับ เอาท่าการ dunk ของทางด้าน Kevin Huerter เนี่ยมาทำเป็น silhouette สีขาวนะครับ แล้วก็ทำเป็นโลโก้ของ Basketball ทีมของเขานั่นเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่เฮ้ยมันเจ๋งพอสมควรนะ เพราะว่าเขาให้เกียรติทางด้าน Huerter ฮะที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จจากโรงเรียนนี้ไป แล้วก็ได้แบบไปเข้าแมรี่แลนด์รวมถึงได้มาเล่นใน NBA ด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นเกียรติที่เรียกได้ว่าอาจจะเล็กๆฮะไม่ได้ยิ่งใหญ่มาก แต่มันน่าจะสำคัญต่อทางด้าน Kevin Huerter พอสมควรเลยทีเดียวครับ เอาเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นั่นเอง ก็ทางด้าน Kevin Huerter แน่นอนฮะน่าจะมีอนาคตที่สดใสน่าดู และก็ต้องรอดูฮะว่าการพัฒนาการเล่นของเขาจะเป็นยังไงฮะ ทั้ง skill การเล่นเป็น point guard ที่สามารถทำได้ การเล่นเป็น shooting guard ที่ jump shoot การ catch and shoot หรือว่าการรับบอลออกจากสกรีนเนี่ยก็ดีมากๆนะครับ รวมถึงตอนนี้เข้าสู่ Eastern Conference Final แล้ว ก็ต้องดูครับว่าเขาจะช่วยทางด้าน Trae Young ไปได้ไกลสักแค่ไหนในซีซั่นนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ รวมถึงช่วยผมกด subscribe ให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ทางด้านแอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ